สวัสดีตอนเย็นๆนะคะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ปูนากะ มาทอดไก่ค่ะพี่น้อง ทอดไก่นอกบ้านเพราะว่าทอดในบ้านย่านมันกลิ่นเหม็น ก็เลยมาทอด วันนี้ทำ อันไก่ทอดน้ำปลาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าไก่ทอดน้ำปลาสูตรไอ้พวกรถเข็นนะคะ ที่เขาขายตามรถเข็นนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองว่า อร่อยนะคะ มัดใจสามีแน่นอนนะคะ ไก่ <laughs> ไม่ใช่ไก่ ไก่ทอดน้ำปลานะคะอู้เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง มันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ มันเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเหลือง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยปีนนะคะ หลังจากนั้นค่อยปีนนะคะ เห็นมันเริ่มเหลืองแล้ว มันเริ่มเหลืองแล้ว สงสัยสีจะสวยสัน สีสดงดงามแน่นอนเลย เดี๋ยวรอให้มันเหลืองกรอบกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะทอดไป เดี๋ยวจะ ไปออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวออกกำลังกายกระโดดเชือกไปด้วยรอไก่สุก เดี๋ยวรอให้มันเหลืองๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็ผสมแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้ง ทอดกรอบนะคะ มาดูปูนาออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ทอดไก่ไปแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณตี 5กว่าๆเกือบ6 โมงนะ ตอนนี้เนาะ ที่อเมริกาก็5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงเย็นนะคะ ทอดไก่ไปแล้วก็จะออกกำลังกายกระโดดเชือกไปด้วยนะคะ ไม่ปล่อยเวลาให้เสียโดยเปล่าประโยชน์นะคะ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เมื่อเช้านี้ออกกำลังกายไปแล้วนะคะ ลงคลิปไปแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ ออกกำลังกายลดหุ่นนะคะ ภายใน 7 วันรับรองได้ผลนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกระโดดเชือกไปด้วยนะคะ มามามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เป็นสถานที่ที่ออกกำลังกายได้ดีมากเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ กระโดดเชือกสักแป๊บนะคะ โอ้ยน้ำมูกไหล กระโดดไปก็น้ำมูกไหล มาดูสิ โอ้มันเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ทอดนานเหมือนกันนะไก่เนี่ย กว่าจะสุกนี่ไม่ธรรมดานะนี่ มาแล้วหนึ่งคน <laughs> สวัสดีนะคะ รู้ว่าใครเข้ามาแล้วนะคะหนึ่งคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ แต่รู้ว่ามีคนเข้ามาหนึ่งคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน เช้าที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็สวัสดีตอนเย็นๆที่ฟลอริดาอเมริกานะคะ เมืองตะเวนกำลังตกดินพี่น้อง <sighs> ตะเวนมันกำลังตกดิน ท้องฟ้านี่เป็นสีทองเลยสวยมากเลยพี่น้อง หูยมาดูนะบรรยากาศกำลังตกดิน หูกระโดดเชือกเหนื่อย เห็นไหมเนี่ยมันตกไปแล้ว <sighs> เป็นสีทองอลามเลย ทั่วขอบฟ้าเลย สุดยอดบรรยากาศ มันไม่หนาวเลยนะที่ฟลอริดาอากาศดีดี อากาศดีจริงๆ เต้นเชือกกระโดดเชือกนี่มันได้เหงื่อดีจริงๆเนาะ มันได้เหงื่อดีจริงๆ ต้องมาทอดนอกบ้านค่ะกลัวน้ำมันมันกระเด็นใส่ครัวขี้เกียจล้าง ก็เลยมาทอด นอกบ้านนี่แหละเนี่ย จะต้องไม่ต้อง ทำความสะอาดเยอะ ขี้เกียจมากที่สุดคือการล้างพวกล้างเตาเนี่ยกลิ่นมันจะเหม็นไปทั่วบ้านเลย ไก่ทอดเนี่ยเหม็นจริงๆนะ ยิ่งทอดน้ำปลาอย่างนี้โอ้โหแม่เจ้าบอกคุณ กลิ่นนี่แบบไปทั่วเลยแหละ ดูสิ ว่ามันได้ยัง มันเริ่มได้ที่หรือยัง โอเคเห็นไหมเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยมันเริ่มกรอบแล้วนะคะ ปีนซะหน่อย มันกรอบแล้วโอ้ยสีสวยมากนะคะไก่ทอดน้ำปลานะคะ ขอบอกว่าสีนี่สุดยอดนะคะ โอ้ ออกมาสีสวยมากนะคะ แต่รสชาติ รับรองเลยนะประกันรสชาตินี่รับรองเลยโอ้โหดูสิแล้วมันกรอบ มันกรอบมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ไก่ทอดตามไอ้ร้านขายไก่ทอดที่ตามรถเข็นนะรับรองเลยจะบอกให้เนี่ย ไก่ทอดรถเข็นก็ไก่ทอดรถเข็นเถอะไก่ทอดปูนานี่อร่อยสุดนะคะ <laughs> เห็นไหมสีสันสวยงามนะคะ รับรองเลยกรอบน่าอร่อยนะคะดูสิสีมัน กลิ่นหอมมากอันนี้เหลือหนึ่งเดี๋ยวจะทอดที่หลังเพราะกระทะมันเล็กนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวไปกระโดดเชือกต่อ ไปกระโดดเชือกต่อรอไก่สุกนะคะไม่ต้องมานั่งรอนะคะใช้ทุกเวลาทุกนาทีให้มีประโยชน์นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะเราต้องออกกำลังกายนะคะ Oh my god สีสวยจริงๆ สีสวยมากเลย สุดยอดนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าสามีจะว่ายังไงรสชาติเนี่ยครั้งแรกแล้วที่ทำเนี่ย มาออกกำลังกายกัน โอ้ยมันเป็นอะไรกระโดดเชือกสะดุดอยู่เรื่อยเลยวันนี้ โอ้โหหอมกลิ่นไก่ทอด น่ารับประทานมาก นี่ค่ะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวไก่มันจะสุกแล้ว ดูนะสีสันสวยงามมาก เดี๋ยวจะไปตั้งโต๊ะอาหารนะคะ สามีต้องไปเรียนหนังสือวันนี้ ต้องไปจัดโต๊ะ โอเคนะคะ เอาบรรยากาศ เย็นๆมาฝากกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <coughs>